สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง พบพ้อกันมื้อนี้ เฮามาเว้าถึงเรื่องราวของการจัดงานศพของคนอีสานพี่น้อง การจัดงานศพของคนอีสานนี่เบิดน้อยเบิดหลายขึ้นอยู่กับศรัทธาของเจ้าภาพเด้อพี่น้อง ขึ้นอยู่กับฐานะของเจ้าภาพ ถ้าเจ้าภาพนี่ มีฐานะร่ำรวย เป็นผู้ดี แล้วก็วงตระกูลใหญ่ เป็นเจ้าเป็นนาย ก็เบิดหลายพี่น้อง อันนี้ฐานะเพิ่นดีเนาะ เพิ่นก็ต้องจัดงานให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรี แล้วก็มันเป็นวาระครั้งสุดท้าย ของผู้ที่วายชนม์ เพิ่นก็ต้องจัดให้มันสมศักดิ์ศรีพี่น้อง อันนี้เบิดหลายอีหลี มันบ่แม่นว่าคนอีสานจัดงานศพ สิเบิดส่ำกันทุกงานพี่น้องบ่แม่นเดะ สำหรับคนฐานะยากจนนี่ ก็สิบ่เบิดหลาย ก็เบิดส่ำฐานะล่ะพี่น้อง บัดนี้เปิงบ้านยายดวนนี่เนาะ ถ้าเวลาคนฐานะยากจนนี่ตายปุ๊บ สิไปกินไปทานนำกันพี่น้อง กินทานเงินกินทานข้าว กินทานผัก ผู้ใดมีปลา มีหอย เอามากินมาทานนำเฮ็ดสู่กันกินพี่น้อง แต่ว่าถ้าคนรวยคนมีเพิ่นตายเราก็ไปกินไปทานอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า เพิ่นมีเพิ่นรวยอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เราก็แค่ไปกินทานเงินจั่งซี้พี่น้อง ก็แล้ว สำหรับคนจน กินทานทุกอย่างพี่น้อง บัดนี้ ชาวบ้านก็สิเบิ่งกันเดะ ในหมู่บ้านยายดวนนี่ แม้แต่ผู้ใหญ่บ้านก็สิเบิ่งก็สิเบิ่งว่า ครอบครัวนี้ เป็นครอบครัวที่ยากจน สิไปกินนำเพิ่นก็บ่ได้กินหลายก็บ่ได้เขาสิเอาหยังให้เรากิน ก็เว้ากันปรึกษากันได้กินตามเกิดตามมีเนาะไผมีหยังก็มาช่วยกัน สิเป็นแบบนี้พี่น้องแล้วก็บ่มีการห่อเด้องานศพบ้านยายดวนสิบ่ห่อ แล้วส่วนมาก บางคนก็บ่กินพร้อมกินข้าวอยู่งานศพแหม ให้ห่อบ่มีห่อพี่น้องบ้านยายดวนบ่ห่อบ่ห่องานศพเดะ บัดทีนี้ สิไปจัดเกินตัวเจ้าของนี่ก็บ่ได้ ก็สิพากันเว้ากัน อันคนในหมู่บ้านนั่นล่ะ กินหยังก็กินเนาะ แล้วก็บ่เอาไว้โดนพี่น้องคืนเดียวจั่งซี้ ก็เอาไป เอาไว้บ่ได้เพราะว่า เอาไว้เขาเจ้าสิเอาหยังให้เรากินเอาให้หมู่กินแม่นบ่ บัดนี้กับสิได้เสียค่าหีบศพพี่น้องค่าหีบศพมันสิมานำกันเนาะเทิงเต็นท์ เทิงจัดอั่นดอกไม้ อยู่หน้าเมรุแหม ประมาณหมื่นกว่า นี่ล่ะ ก็สิเสียส่ำนี่ล่ะ แล้วก็กับกับข้าวกับน้ำก็ก็แก๊กๆเฮามีหยังเฮากินได้แหมพี่น้องซื้อของเล็กน้อยมาเสริมน่ะแหม ก็เบิดส่ำนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้เบิดแสนห้าแสนกว่าดอกสำหรับคนยากจนนี่นี่แต่ว่าคันสำหรับคน ฐานะเขาเจ้าร่ำรวยเบิดอีหลี ฐานะปานกลางก็เบิดอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้เบิด ส่ำฐานะที่เพิ่นรวย ก็เฮ็ดสมฐานะเจ้าของพี่น้อง อันนี้ที่ว่าคนอีสานเป็นหยัง จัดงานศพคือเบิดหลายแท้ อันนี้มันบ่ได้เสมอไปเด้อพี่น้องเด้อ ที่ยายดวนมาเว้านี่ก็คือว่า ในฐานะยายดวนเป็นคนอีสานคือกันแล้วก็ไปงานศพคือกันพี่น้อง กับ การที่เพิ่นนิมนต์พระมานี่ ก็แล้วแต่ศรัทธาของเจ้าภาพนิมนต์พระมาได้จักรูป บ่ได้ว่าสี่รูปสามรูปห้ารูปเด้ อันนี้ ขึ้นอยู่กับศรัทธาของเจ้าภาพ กับเงินใส่ซองนี่ ก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาของเจ้าภาพพี่น้องใส่หน่อยใส่หลายก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ เจ้าภาพเพิ่นมีฐานะดีเพิ่นก็ใส่หลายแม่นบ่ แล้วเจ้าภาพคนที่เฮาธรรมดานี่ หาเช้ากินค่ำนี่ เฮาก็ใส่ส่ำเฮา เป็นแบบนี้บ้านยายดวนน่ะพี่น้อง บัดที่นี่ การจัดงานศพนี่เผาแล้วบ่พี่น้อง ยามมื้อเช้ามาเขาเจ้าก็สิหงายพาข้าว ทำบุญตักบาตร ก็สิได้เบิดอีกอยู่แต่ว่า สำหรับคนรวยนี่เพิ่นก็สิโอ้เพิ่นบ่อึดอยู่อึดกินเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้สมศักดิ์ศรีเพิ่นนี่ก็คือเบิดอีหลี บัดที่นี่ถ้าคนจนคือเฮานี่ หงายพาข้าวปุ๊บเฮ็ดกองบุญน้อยพร้อมเพิ่นว่าเฮ็ดแล้วได้คือกันเฮ็ดแล้วก็แล้วสิบ่ได้เฮ็ดกองบุญใหญ่อีกหั้นนะ เพราะว่า คันสิท่าเฮ็ดกองบุญใหญ่นี่คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกบ่มีเงินก็ต้องเฮ็ดพร้อมมื้อหงายพาข้าว หงายพาข้าวแล้วก็เฮ็ดกองบุญเลยกองบุญน้อย เป็นแบบนี้บ้านยายดวน บัดที่นี่ สมมุติว่า เอาไว้ คืนหนึ่งเนาะ เอาไว้คืนหนึ่งล่ะเอาไปปางสิ บ่ทันได้หงายพาข้าวเด้พี่น้องต้องให้ครบสามมื้อ มื้อที่สี่จะหงายพาข้าว เปิงบ้านยายดวนเป็นแบบนี้ บ่มีดอกว่าสิว่าโอ๊ยถ้าคนทุกข์ตายเดะนี่ แนวกินก็บ่พอกินจักแม่นอึดอยู่อึดกินบ่ได้เว้าให้กันเด้พี่น้องมีแต่ลิโตนกันมีแต่ว่า กินส่ำใดก็กินเนาะ เพราะมันแล้วงาน เป็นแบบนี้พี่น้อง อันนี้สำหรับบ้านยายดวนเด้อแต่ว่ายายดวนว่าคนอีสานนี่ก็สิ บ้านใดก็ยากก็สิคือกันแหละพี่น้องเนาะ คนอีสานนี่มีน้ำใจเด้อพี่น้อง อีหลี บ่แม่นว่าสิเห็นแต่แก่กินเดะ บ่แม่นว่าสิเห็นแต่แก่ได้ ลิโตนกันพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้ใดสิว่า คนอีสานจัดงานศพนี่ เป็นหยังจั่งเบิดเงินหลายเบิดเทื่อละแสนสองแสน สามแสน มันก็เบิด เบิดอยู่แต่ว่า มันก็เป็นบางงาน คันฐานะเพิ่นดีนี่ เพิ่นก็เบิดหลาย บัดนี้ ยายดวนสิเว้าให้ฟังเนาะ แต่หลายปีแล้วล่ะ ผอ.อยู่บ้านยายดวนนี่เลาเสียชีวิตเนาะ อันนี้แฮ่งเอาไว้เจ็ดมื้อเจ็ดคืนพี่น้อง เอาไว้นี่แหม เพิ่นแฮ่งเบิดหลายบัดนี้พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นว่ามันขึ้นอยู่กับฐานะ เพิ่นเอาไว้หลายเพิ่นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นมีเพิ่นรวย เอาไว้เจ็ดมื้อเจ็ดคืนพี่น้องหมู่เจ้าว่าสิเบิดน้อยบ่ แต่สวดอภิธรรมนั่นจักคาบหมู่เจ้าว่าบัดนี้ ค่าซองบัดนี้ คนก็ไปกินไปทานแหน่คนไป แบบว่า ไปการไปงานไปช่วยกันนี่แหมในงานน่ะ ก็สิคนกินคนอยู่คนกินก็เบิดบ่แม่นน้อย ซั่วสิฮอดเจ็ดมื้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเพิ่นว่า ถ้าฐานะรวย เป็นผู้ดี ทำการทำงาน เป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายพี่น้องก็เบิดหลาย แม่นบ่ล่ะ ไหนสิจ้างวงดุริยางค์แม่นบ่ล่ะพี่น้องลางเทื่อก็สิอั่นก็สิรำหน้าไฟแม่นบ่ล่ะ มันก็เบิดไปแบบนี้ถ้าคนมีฐานะน่ะแต่คนคือเราธรรมดานี่ ก็พากันโอ๊ยคือว่าไปส่งสการพี่น้องเนาะ ย่างไปนำกัน ก็แล้ว บ่มีการรำหน้าไฟบ่มีการจ้างดนตรีวงดุริยอกดุริยางค์ไป นี่ล่ะ ยายดวนก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า คนอีสานนี่ จัดงานศพนี่ บ่ได้เบิดหลายทุกงานเด้อพี่น้องบ่ได้เบิดเสมอส่ำกันเบิดเดะมันขึ้นอยู่กับฐานะ ขึ้นอยู่กับศรัทธาของเจ้าภาพ เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อแต่คนอีสานคือยายดวนนี่ก็สิเข้าใจ เป็นคือกันเด้อพี่น้องเนาะคนอีสานเฮานี่ บ่แม่นว่าสิเบิดส่ำกันเด้อพี่น้องมันขึ้นอยู่กับฐานะ ยายดวนก็เลยอยากมาเว้านำพี่นำน้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเราจั่งพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ